MG5 รุ่นท็อป ภายนอกสีเหลือง สีภายในจะแตกต่างจากสีอื่นๆนะคะ เดี๋ยวขวัญพาไปดูค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขวัญพาทุกคนมาดูภายนอกและภายในของ All New MG5 รุ่นท็อปนะคะ MG5 รุ่นท็อปหรือรุ่น X มีให้เลือก 5 สี สีเหลือง สีแดง สีขาว สีดำ และสีเทาค่ะ ภายนอกสีเหลือง สีภายในจะแตกต่างจากสีอื่นๆนะคะ เดี๋ยวขวัญพาไปดูค่ะ แผงประตูด้านหน้าสีดำคาดแดง เบาะนั่งสีดำคาดแดง ที่พักแขนตรงกลางสีดำ เฮดรูมหรือหลังคาภายในห้องโดยสารสีเทา ม่านบังแดด พร้อมหลังคาซันรูฟ แผงประตูด้านหลังสีดำคาดแดง แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พร้อมช่อง USB มีช่องสำหรับใส่เอกสารทั้งสองฝั่ง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหลัง สีดำคาดแดง แผงประตูด้านหลัง สีดำคาดแดง เบาะนั่งพับได้แบบ 100% เพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระ ภายนอกอีกสีสีคือสีขาว สีเทา สีดำ และสีแดง ภายในเป็นสีทูโทน แผงประตูด้านหน้าสีดำแดง เบาะนั่งตอนหน้าสีดำแดง ที่พักแขนตรงกลางสีแดง เฮดรูมหรือหลังคาภายในห้องโดยสารสีดำ แผงประตูด้านหลังสีดำแดง แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังพร้อมช่อง USB เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหลังสีดำแดง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สอบถามโปรโมชั่นพิเศษ จองคิวรถทดลองขับ ที่ MG เชียงแสงเชียงใหม่ โทร 063-528-5335 เซลเบิ้มยินดีให้บริการ โทร 099-137-5858 เซลขวัญยินดีให้บริการ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนช่อง BK Auto Car ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ